สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ขนส่งสายใต้นะครับ เพราะวันนี้ผมจะกำลังจะเดินทางไปเที่ยวพังงา จะไปดำน้ำนะที่หมู่เกาะสุรินทร์นะครับ ทีนี้ก็เลยมาเดินที่สายใต้แล้วเนี่ยก็เลยพาเพื่อนๆไปดูร้านของเล่นที่นี่กันนะครับก็เป็นร้านขายกันพลานะที่ขายมานานแล้วเหมือนกันนะเป็นร้านเจ้าก็ถือว่ามาต้นๆเหมือนกันนะอ่าคือร้านกันพลาวิลเลจนะฮะอันนี้ที่สาขาขนส่งสายใต้นะอันนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะนี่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 อยู่ด้านนู้นอ่าก็คือขึ้นลิฟต์มาที่ขึ้นไปเรื่อยมาชั้นสามนะครับเป็นชั้นที่เป็นชานชาลาอ่ารถรถบัสนี่แหละก็จะมีที่รับตั๋วรถนะอ่าก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในกันพลาวิลเลจกันนะครับ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจเนาะไปสวัสดีครับอ่าอันนี้ก็เป็นภายในร้านนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกันพลาเยอะมาก นี่โอ้โหเรียกว่าร้านใหญ่กว่าที่คาดเยอะนะฮะมีทั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นลายเริ่มต้นนะนี่อย่างพวก เอส ดี นะนี่พวก เอส ดี World Hero นะหรือจะเป็น เอส ดี เอ็กซ์ โอ้ เอส ดี เอ็กซ์ นี่มีให้ยังมีอยู่เยอะเลยนะ ของเต็มของเต็มนี่กันพลาคุงแล้วก็จะมีพวกลายที่เป็นลายตัวที่เป็นงาน เอช จี ด้วยนะงานอื่นที่เป็นอ่านี่พวกนี้ก็มีนะนี่ตัวสุดแจ็คเพิ่งเข้ามาด้วยนี่โอ้ตัวเบลเลอร์ฟิกูไลท์ซันดาอุลตร้าแมนสูตรก็ยังมีอยู่นะนี่นี่ตัวฟิกูไลท์ซันดาที่เป็นไอตัวมดแดงก็เยอะนะโอ้นี่ยูกิยูกิเอ็กโซเดียของเบลเลอร์โอ้นี่งาน Master Grade มาคอสก็มีนะจ๊ะอ๋อนี่งานหุ่นเก่าก็มีอ๋อไม่ใช่นี่ของไลดีน อุ๊ยโหอันนี้เจอตัวนี้น่าสนใจ ไม่ค่อยได้เห็นนะ วิบไวเปอร์ พลาสติก model นะของกาดิอุสสี่ นี่ ร้อยสี่สิบสี่นะ วิบไวเปอร์ โอ้ เอวิบไวเปอร์นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวไหนครับ เห็นซื้อมาครับ
เออไม่ ไม่เคยเห็น ขอบคุณครับ
ครับ
เออ
อันนี้สองพันถ้วนครับ
สองพันถ้วนใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ผมไม่เคยเห็นงานนี้เลย
ค่ายนี้ของค่อนข้างน้อยครับค่ายทำ
ค่ายพลัมใช่ไหม
ใช่
เขาทำอะไรอะค่ายพลัมนี่มดรถแข่งอะไรไม่รู้
ส่วนมากถ้าเห็นมีรถแข่งพวกฟิอาอาซึระดะนะ
อาเซอร์ดะใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าอาซึระดะจะเยอะของอาโอชิมะ
อืม อ่าเห็นได้กับโอชิมะ
ใช่แล้วเคยเคยมีนะอยู่นะแต่ว่าจำหน้าของไม่ได้แล้ว
ขอ อ๋อ ขอดูข้างในได้ไหม
ได้ครับ
โอ้
แต่ที่เห็นบ่อยๆจะจะมาจากยานพวกที่มาจากเกมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จะเยอะ
โอ้แต่ราคามันแอบสูงเหมือนกันนะเนี่ย อืมลำไม่ใหญ่เท่าไหร่นะดูจากชิ้นส่วน แต่ detail สวย อ๋อ นี่ มีงานที่เป็น เอส ดี กันดั้มที่เป็น บี บี ด้วยนะ โอ้ บี บี เพียบเลย อันนี้ตัว reproduct โลโก้ฟ้า อ๋อ นี่นี่นี่มีงานน่าสนใจอันหนึ่งนะ ที่เป็นซีรีส์พวกเรือรบนะ นี่นี่ เรือรบพวกเรืออวกาศอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นของยามาโต้นะ มีหลายเรื่องมีหลายเรื่อง อ่า หลักๆก็จะเป็นยามาโต้นะที่เห็น อันนี้อะไร Star Blazer อืม โอ้เยอะเยอะ อันนี้ก็เป็นของ Star Wars นี่ Mandalorian ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อย
ครับ ก็เรียบร้อยครับร้านกันพลาวิลเลจ ได้ของมาด้วย <laughs> ก็คุยกับเขานะก็สนุกดีสนุกดี ก็ร้านก็ของเยอะของเยอะนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ละแวกสายใต้เนี่ยผมว่ามาที่นี่ก็โอเคนะแบบถ้าหาพวกกันดั้มนะพลาสติก model เพราะว่าราคามันเท่ากันหมดนะครับคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ราคาเท่ากันไม่ต้องเดินทางเข้าสะพานเหล็กหรอกนะครับก็น่าสนใจนะ ก็พนักงานคุยสนุก <laughs> ถ้าชอบกันดั้มเหมือนกันนี่คุยยาวเลยอ่าก็มานี้นะครับใครดูถึงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ้ยกด subscribe ช่องนัทหมีด้วยนะครับไปละเดี๋ยวขึ้นรถไปเที่ยว หมู่เกาะสุรินทร์